ตัวเลข จี ดี พี ที่บอกว่าไตรมาสหนึ่งปีหกแปดเนี่ยขยายตัวที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่น่าเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีอัตราการเร่งการบริโภคและการส่งออกที่หนีภาษีทรัมป์อยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันหลายคนจับตาดูว่าปีนี้เขาจะหั่น
ส่งออกเนี่ย เร่งมากๆ
จี ดี พี ประมาณการลงเนี่ยเหลือเท่าไหร่
ประหารและเรียบร้อย
ซึ่งมันเป็นต่อเนื่องมาจากไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะที่เราบวก สามจุดสาม ไตรมาสสามก็บวก
ค่ะ
สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็น จี ดี พี ที่ดูแล้วตัวเลขโอเคดีนะ เพราะว่าเราไม่คาดการณ์ว่าจะถึง สาม อีกหนึ่งตัวเลขก็คือเรื่องของการคาดการณ์แนวโน้มทั้งปีหกแปดเดิมทีประมาณการไว้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ว่าปีนี้เราจะโตได้สัก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าต้องเรียกว่าปรับถล่มคาดการณ์ จี ดี พี ลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ก็ล้อไปกับ ไอ เอ็ม เอฟ นั่นแหละ
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา เมื่อช่วง เก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาสภาพัฒน์นะฮะแถลง จี ดี พี และเราก็จับตาดูมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าสภาพัฒน์จะแถลงแถลง จี ดี พี สักเท่าไหร่ แต่หลายฝ่ายก็มองว่าตัวเลข จี ดี พี ที่บอกว่าไตรมาสหนึ่งปีหกแปดเนี่ยขยายตัวที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่น่าเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีอัตราการเร่งการบริโภคและการส่งออกที่หนีภาษีทรัมป์อยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันหลายคนจับตาดูว่าปีนี้เขาจะหั่น
ส่งออกเนี่ย เร่งมากๆ
จี ดี พี ประมาณการลงเนี่ยเหลือเท่าไหร่
ประหารและเรียบร้อยอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนนะคะของเฉพาะไตรมาสหนึ่ง
อ่ะ
หกแปดก็บวกมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขียวหมดเลยนะมีแดงอยู่หนึ่งตัวมาอะไรบ้างบริโภคภาคเอกชนก็บวกมา
อืม
สองจุดหก อุปโภคภาครัฐอันนี้ก็จัดซื้อจัดจ้างต่างๆเนี่ยนะคะบวกมา
อืม
สามจุดสี่ การลงทุนเอกชนเนี่ยติดลบและติดลบมาต่อเนื่อง
ใช่
ติดลบต่อเนื่องหลายไตรมาสมาแล้วนะคะเอกชนเนี่ยไม่มีเงินจะไปลงทุนแต่ภาครัฐเนี่ยบวก
บวก ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ต้องว่ากันว่า
ก็ เป็นไปตาม
ปีที่แล้วเราเบิกงบกันช้าไงจำได้ไหมอ่ะช่วงเนี้ย
เป็นตามปีงบประมาณก็บวกมาหลังจากที่เข้าที่เข้ารูปเข้าร้อยก็บวกกันมาตลอดอยู่แหละนะคะส่งออกนี่แหละ
เออ อืม นี่ส่งออก
ที่มามาเร่งตัวกันเยอะนะ
บวก สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับแต่ถ้ารวมกับภาคบริการเฉลี่ยคือ สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์
ใช่นะคะ
แต่ถ้าเป็นบริการอย่างเดียวคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าภาคการท่องเที่ยวยังไปได้อยู่
อืม
นะครับส่วนภาคการเกษตรล่ะ
บวกมา ห้าจุดเจ็ด ค่ะ
นี่
ส่วนหนึ่งก็รีเลทไปกับการส่งออกด้วยอุตสาหกรรมมาบวก ศูนย์จุดหก ที่พักโรงแรมบริการก็ล้อไปกับในเรื่องของส่งออกบริการการท่องเที่ยวบวกมา เจ็ดจุดสอง
อืมการค้าบวก สี่จุดเจ็ดขนส่งบวก
ค่ะ
ห้านะครับสาขาก่อสร้างบวก
อืม
สิบหกจุดสอง สาขาการเงินบวก สามจุดหนึ่งเฉลี่ย
อืม
จี ดี พี โต สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สัง
ไตรมาสหนึ่งเท่านั้น
เนี่ยไตรมาสหนึ่งเท่านั้นนะซึ่งมันเป็นต่อเนื่องมาจากไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะที่เราบวก สามจุดสาม ไตรมาสสามก็บวก
ค่ะ
สามจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็น จี ดี พี ที่ดูแล้วตัวเลขโอเคดีนะเพราะว่าเราไม่คาดการณ์ว่าจะถึงสาม
อืม
แต่ว่าทางด้านนักวิชาการบอกก่อนหน้านี้ว่าจริงๆ สามจุดหนึ่ง ก็โอเคระหว่างเนี้ยเพราะว่ามันเป็นการเร่งการส่งออกเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดต่ออีกนิดนึงนะครับก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยที่น่ากังวลเนี่ยคือจะบอกว่ามองจุดดำบนกระดาษขาวก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นจุดแดงบนกระดานเขียวอ่ะ
ถูก
<laughs> มันเป็นจุดของการลงทุนภาคเอกชนซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าการบริโภคภาคเอกชนการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยมันไม่ฟื้นตัวจากความกังวลอ่ะคุณนิชนันเปิดบริษัทคุณนิชนันอยากจะซื้อสินค้าซื้อรถยนต์มา ใช้ขนส่งของหรือว่าจะลงทุนในการทำขยายธุรกิจเพิ่มอ่ะคุณนิชนันเก็บเงินไม่กล้าลงทุนเพราะไม่มั่นใจไงว่าไอ้ที่ลงทุนไปมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า
เอกชนช่วงนี้ลีนองค์กรเท่านั้นเลยค่ะเออบางทีเนี่ยการจ้างคนเนี่ยกลายเป็นซื้อเครื่องจักรหนึ่งเครื่องเนี่ยคุ้มกว่า
เออ
control ได้แม่นยำกว่าเทคโนโลยีเข้ามาใช้เทคโนโลยีดีกว่าแบบนี้อีกเป็นต้นนะคะ
อ่ะ
อ่ะอันนี้เมื่อสักครู่
ทีนี้เมื่อกี้ที่บอกที่ภาคการส่งออกอุ้มการส่งออกอุ้ม จี ดี พี ประเทศไทยไว้อ่ะเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับลองดูภาคการส่งออกของแต่ละประเทศหน่อยคือในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเริ่มทยอยประกาศออกมาแล้วนะครับก็จะพบว่ากลุ่มที่ภาคการส่งออกหดตัวก็มีแค่ออสเตรเลียมีอินเดียนะครับมีเกาหลีใต้นะครับที่เหลือภาคการส่งออก เทียบ Q on Q นะไตรมาสหนึ่งปีนี้กับไตรมาสหนึ่งปีหกเจ็ดเนี่ยไม่ว่าจะสหรัฐไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรญี่ปุ่นจีนเอ่ยไต้หวันเอ่ยฮ่องกงเอ่ยเนี่ยบวกหมดเลยโดยเฉพาะไต้หวันนี่บวกไป
ค่ะ
สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไทยเราบวกมา
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องของภาคการส่งออกในไตรมาสที่หนึ่งเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าช่วงนี้ภาคการส่งออกบูมแน่นอน
ค่ะ ทุกประเทศเร่งส่งออก
แต่ความกังวลในอนาคตนี่แหละน่ากลัวที่สุดนะครับเออ
นะโดยเฉพาะหลัง เก้าสิบ วันอย่างที่บอกไปแล้วมันมันไม่เท่ากันด้วยนะมันเหลื่อมกันด้วยนะคะระหว่าง
อืม
เก้าสิบ วันจริงกับ เก้าสิบ วันของประเทศอื่นๆ
ถูก
อืมเอาล่ะ
นะครับ อ่ะทีนี้อีกหนึ่งอันที่สภาพัฒน์พูดมาอีกหนึ่งตัวเลขก็คือเรื่องของการคาดการณ์แนวโน้มทั้งปีหกแปดเดิมทีประมาณการไว้วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ว่าปีนี้เราจะโตได้สัก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่า ต้องเรียกว่าปรับถล่มคาดการณ์ จี ดี พี ลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ก็ล้อไปกับ ไอ เอ็ม เอฟ นั่นแหละ
ใช่นะครับก็
ตัวเลขเดียวกัน
ทำให้ จี ดี พี ที่สภาพัฒน์คาดว่าปีนี้จะถึงก็คืออยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นค่ากลางระหว่าง หนึ่งจุดสาม ถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้คาดการณ์ณวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เดี๋ยวรอดูแถลง จี ดี พี ไตรมาสสอง จะมีคาดการณ์ จี ดี พี ทั้งปีออกมาใหม่ ตอนนั้นเราจะรู้แล้วว่าทรัมป์เอาไงกับเรา
รัฐมนตรีคลังบอกว่าจะพยายามให้เกินสาม
ยังไงอะ
ห่างเยอะเหลือเกินความพยายามต้องใช้เยอะมากๆนะคะ
ใช่ อันนี้เป็นเป็นข้ออ้างที่สภาพัฒน์ใช้ในการปรับลด
อ่ะทีนี้ มาดู
จี ดี พี เราแล้วกัน ปรับลดคาดการณ์นะครับดูสินค้าในกลุ่มประเทศที่น่ากลัวในการได้รับผลกระทบจากภาษีทรัมป์เนี่ย
ค่ะ อืม อืม
วงกลมสีแดงที่สภาพัฒน์วงมา คือกลุ่มที่มีแนวโน้มได้รับผลกระทบรุนแรง
อืม
มีหลายประเทศเหมือนกันนะ หนึ่งในนั้นมีประเทศคุ้นๆไหมฮะ
ใช่ นี่ไงไทยแลนด์ก็อยู่ตรงนี้นะคะจุดสีแดงก็คือไทยแลนด์เลยค่ะ Cambodia โดนก็หลายประเทศเวียดนามก็โดนก็คือดูได้จากภาษีตอบโต้ที่ประกาศขึ้นมานั่นแหละ
กลุ่มนี้เรียกว่า Red Zone เลยเนาะ
บังกลาเทศ อืม
เป็นกลุ่ม Red Zone ไต้หวันก็โดนเห็นไหม
ไต้หวัน ค่ะ
เออแต่ว่าไต้หวันดูแนวโน้มเขาโดนน้อยกว่าเรานะนะ
อืม
ครับเพราะว่าเขามีอุตสาหกรรมที่ทางด้านสหรัฐบางทีเขาต้องการอยู่นะครับ ทีนี้ปัจจัยสนับสนุนที่ทางด้านของสภาพัฒน์มองว่าปีนี้มันยังมีปัจจัยบวกอยู่นะคุณผู้ชม
อ่ะ มาดูนี่
ไม่ได้มีแต่ปัจจัยลบอย่างเดียวนะ
ปัจจัยบวกเนี่ยก็บอกว่าเป็นประเด็นบวกที่คุ้นเคยกันดีนะคะก็ยังบวกอยู่ในเรื่องเดิมๆนี่แหละการเพิ่มขึ้นของรายจ่ายการลงทุนภาครัฐสอดคล้องกับการเพิ่มขึ้นของกรอบวงเงินวงเงินเพิ่มก็ลงทุนเพิ่มนะคะจัดซื้อจัดจ้างอะไรก็ว่าไปนะคะงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกแปดมีการขยายตัวต่อเนื่องของการบริโภคเอกชน
นั่นแหละ
ท่ามกลางอัตราการว่างงานและอัตราเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับต่ำคือเรื่องว่างงานเราค่อนข้างต่ำไง
อ่า
เงินเฟ้อเราก็ต่ำแต่
คือ
ก็ถกเถียงกันเรื่องนี้
ต้องรู้สึกยังไงดี <laughs> เพราะว่างานต่ำแต่เงินเฟ้อก็ต่ำเนี่ย
เออนะ
อ่า
ต่อมาก็คือเรื่องการฟื้นตัวภาคเดิมค่ะท่องเที่ยวบริการที่เกี่ยวเนื่องสอดคล้องกับการขยายตัวของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ
อืม อืม อ่ะ
ปัจจัยบวกเดิมๆ
ปัจจัยเสี่ยง
ปัจจัยเสี่ยงล่ะ
หนี้ครัวเรือนและภาคธุรกิจที่อยู่ในระดับสูง แล้วก็การชะลอตัวของเศรษฐกิจและปริมาณการค้าโลกผลกระทบจากมาตรการกีดกันการค้าโดยเฉพาะมันจะส่งผลต่อการส่งออกไทยในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้ความเสี่ยงจากความผันผวนในภาคการเกษตรทั้งการผลิตและราคาสินค้าเกษตรที่สำคัญสอดคล้องกับสิ่งที่จะคุยกับบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจในวันนี้ไงว่าโอ้โหทั้งเรื่องของการจัดการน้ำในการลงทุนเรื่องนี้ก็ต้องทำให้เสร็จทั้งเรื่องเออ
ทั้งนี้ สภาพัฒน์เองอ่ะเขาให้กรอบมาด้วยซึ่งซึ่งเชื่อว่าเดี๋ยวกรอบวันนี้ในการประชุมก็หยิบไปหารือในวงบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นแหละแนวทางบริหารนโยบายเศรษฐกิจมหภาคของปีนี้สภาพัฒน์มองอย่างไรอันดับแรกค่ะการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเพื่ออะไร เม็ดเงินจะได้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยเร็วรักษาแรงส่งจากการใช้จ่ายภาครัฐ
ถูกครับ ครับ
อันดับต่อมาตัวที่สอง
นี่การดำเนินงานเพื่อรองรับการยกระดับมาตรการกีดกันทางการค้าของประเทศสำคัญนะครับก็สหรัฐนั่นแหละครับแล้วข้อที่สามก็คือการปกป้องภาคการผลิตจากการทุ่มตลาดและการใช้นโยบายการค้าที่ไม่เป็นธรรมอันนี้ก็คือต้องรอดูว่าสินค้าต่างชาติที่เข้ามาเนี่ย จะเข้ามาเยอะไหมทำทำร้าย เอส เอ็ม อี เราหรือเปล่า
ซึ่งทำร้ายไปแล้ว
โดนไปแล้วนะครับ
มาตรการก็ต้องให้เห็นผลเร็วๆนะคะข้อที่สี่ค่ะให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือธุรกิจ เอส เอ็ม อี
นี่
ประสบปัญหาด้านการเข้าถึงสภาพคล่องกู้ไม่ได้กู้ไม่ผ่านหนี้ท่วมไม่มีตังใช้หนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
ในเรื่องของคุณภาพสินเชื่อที่มันปรับลดลงมาอย่างต่อเนื่องอันนี้ตัวเลขโชว์อยู่แล้วข้อที่ห้าดูแลการผลิตภาคเกษตรแล้วก็รายได้เกษตรกรถ้ายังเป็นแบบเดิมไม่ add value เข้าไปมันก็ผันผวนเยอะ
ข้อที่หกคือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้ขยายตัวได้นะครับต้องบอกว่าการท่องเที่ยวก็สำคัญเพราะว่าการท่องเที่ยวของไทยที่นักท่องเที่ยวจีนที่มาไทยหดตัวลงอย่างพอสมควรนะครับหลังจากที่มีข่าวความปลอดภัยนั้นออกมานะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะเข้าร่วมงาน
สุดท้าย
Thailand Investment Forum สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นที่โรงแรม อีสตินแกรนด์พญาไทโดยฐานเศรษฐกิจกรุงเทพธุรกิจและโพสต์ทูเดย์นะครับผู้ที่ติดตามฐานเศรษฐกิจพิเศษสุดๆเลยครับเพราะว่าสามารถเข้าร่วมกิจกรรมลุ้นรับบัตรฟรี สิบ ใบได้ง่ายๆเพียงแชร์คอนเทนต์นะครับของฐานเศรษฐกิจไปที่ Facebook ของท่านนะครับแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะพร้อมแคปชั่นและติด แฮชแท็ก สอง อันนี้ครับ Thailand Investment Forum สองพันยี่สิบห้า และ แฮชแท็ก ฐานเศรษฐกิจผู้โชคดี สิบ ท่านนะครับที่แคปชั่นโดนใจจะได้รับบัตรเข้างานมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ